ป๊าดพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นก็เห็นซะเด้อ แก๊งสะดุ้งสาวเวียดนามตัวนี้เนี่ยค่ะสาวเวียดนามนี่นี่เราโอ้โหพี่น้องเอ้ยจักโลบาที่นี่สั่งน้ำหนักรอบนี่หกสิบห้าสิบสี่สิบเป็นตะเมอยเนาะสุดยอดเลยค่ะปาโทโอ้โหหนึ่งสองสามโอ้โหพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง Channel ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะอร่อยลั่นทุ่งสิพาพี่น้องมาเบิ่งแก๊งสะดุ้งหรือว่าแก๊งนางฟ้านะคะพี่น้องแก๊งนางฟ้านั่นล่ะค่ะพี่น้องซึ่งเพิ่นสิหมานส่ำใดเนาะค่ะให้พี่น้องรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบค่ะคลิปนี้จะเป็นของแก๊งนี้โดยตรงค่ะพี่น้องเอาไปชมนำกันเลยค่ะ
โอ้พี่น้องนี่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 ค่ะนี่ค่ะหมานตั้งแต่แรกแหกเลยค่ะพี่น้องนี่โอ้สุดยอดเลยค่ะ
เอาขึ้นมาไล่แหไว้ดี
เออเอาเอาขึ้นมาเพื่อเป็นยัง
ๆไม่บ่เนาะ
นี่ค่ะพี่น้องสะดุ้งค่ะหมานแล้วค่ะโอ้โอ้เจ้านี่หมานอีหลีค่ะพี่น้องมึงเนี่ยเอาขึ้นเทละบักหลายบาทเลยหมานหมานหมาน
ครับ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 
มันบอกให้เสียเขียว
ไม่บ่กล้าแนมเลยเหรอ เพิ่นบ่อยแม่ลงไปซอยนะคะเด้อ สั่งไว้เลย
งานนี้เนาะค่ะบ่ค่อยมีอ่าไอ้ฟังค่ะมีตั้งแต่กลางน้ำเลยค่ะมีแต่สะดุ้งกับแพค่ะผู้ใดที่อยู่อ่าขอบหรือว่าอยู่ฝั่งนะคะก็ก็ได้คือกันพันพันหนึ่งคือกันค่ะพี่น้องแต่สิคุ้มซ้ำหมู่อยู่กลางน้ำบ่ก็บ่รู้เนาะค่ะพี่น้องเอามาลุ้นมาชมไปนำกันค่ะเนี่ยสะดุ้งเพิ่นสิหมานค่ะพี่น้องอู้เดี๋ยวสิป๊าดโถได้หลายอีหลีค่ะพุ่นน่ะทางพุ่นค่ะเห็นบ่พี่น้องนั่นค่ะพี่น้องกำลังเอาปลาขึ้นค่ะเห็นบ่นั่นกำลังเอาปลาขึ้นนะคะโอ้ให้ตุกข่อยจักตัวเนี้ยปลาจีนใหญ่นั่นให้พันหลักน้ำจักตัวเนี้ยเอาพี่น้องเนาะ
ตัวยกกันน่ะยกแก้มจอมกันน่ะเขาอยู่กัน
โอ้
ตัวบ่ได้พูดนี่บ่ได้พูดหรอกนะตัวนี้มันจะรับอยู่หรอครับครับก็ว่าได้การว่านะของก็
โอ้พี่น้องหมานหมานจะพูดมันหมานค่ะเอาพ่อกันอีกแล้วก็พ่อนี่
ปลาพวกเขาแก่วะ
เป็นยังไงพ่อมานี่
เนี่ยมวยเจ้าทินได้เลยเนี่ย
เด้
ทินมากครัว
<laughs> พ่ออีกแล้วค่ะพ่อพ่อคนที่อยู่หนองบันนั่นอีกแล้วค่ะนี่เอาเจนี่ก็ได้หลายคือกันแล้ววะนี่ค่ะเจคือกันนี่นี่เป็นมาเป็นทีมค่ะแพ็คของเพิ่นทีมของแกอยู่ตรงนี้บริเวณนี้หมดเลยสะดุ้งด้วยกันทั้งหมดค่ะนี่ค่ะพี่น้องหมานขนาดค่ะหมานอีกแล้วค่ะนี่หมานอีหลีค่ะสะดุ้งนี่หมานหมานหมานตักใส่เรียบร้อยค่ะปลาจีนค่ะพี่น้องเจหมานแต่ว่านี่ค่ะพี่น้องเพิ่นสาวเวียดนามกำลังจะเอาปลาขึ้นค่ะสาวเวียดนามผู้เฮาว่านั่นล่ะค่ะพี่น้องนี่ละ
มาจากพม่าพี่
<laughs>
เขาอยู่หลายประเทศ
เพิ่นอยู่หลายประเทศว่าซั่น
มาจากเวียดนามค่ะบอก
จักกิโลเนาะแบกขึ้นได้บ่เนาะผู้น้อยๆนึง
เขาเขาสิคนตัวกัน
โอ้ยปลาแรกยังบ่เดี๋ยวสิมาหอดเฮาอยู่มันบ่
หลายๆน่ะมันก็สิโจมผู้เดียวนะบักอันนี้
อู้พี่น้องเพิ่นกำลังสิเอาปลาขึ้นค่ะอันนี้สะดุ้งค่ะแก๊งสะดุ้งสาวเวียดนามตัวนี้เนี่ยค่ะสาวเวียดนามนี่นี่เราโอ้โหพี่น้องเอ้ยจักโลบาทที่นี่สั่งน้ำหนักรอบนี่หกสิบห้าสิบสี่สิบเป็นตะเมอยเนาะสุดยอดเลยค่ะเอาใช่เป็นมูเจ้าหมานเนาะหมานขนาดค่ะ
เอาจากตักขึ้นมา
โอ้ พี่น้อง ป๊าดโถ โอ้ย เจ้าคือแบกได้ปะ ยอมยอมยอมได้หลายค่ะพี่น้องเอาถ้าไปเบิ่งผลงานอีกต่ออีกสองสามคนพุ่นละค่ะ
โจมบ่ขึ้นดิ
นี่ค่ะพี่น้องมาเจียวขึ้นพร้อมกันเขาสิท้ายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณนะ
หามเอาหามเอา แล้ว
ใครจะได้เยอะกว่าเพื่อน สาวเวียดนามของเจ้าขึ้นตอนไหนอันนั้นเดีย อันนี้เห็นว่าเอาสิว่าของสาวเวียดนามเราได้หลายปานใด
เรียกจังไหนมันสิแบกของจังไหน
มันแบกบ่ได้เด้อ
มันหนักมา
หลังหักดิ
ได้ที่พอเดี๋ยวนี้มาหา
หลังหักเด้อบ่คุ้มเด้อเจ้า เอาพี่น้องเดี๋ยวมาชมของผลงานของสาวเวียดนามค่ะ
มึงอยากไล่หมดบ่
มาหามซอยฉันเอามาก
นี่ ผลงานของสาวเวียดนามนะคะ
เจ้าอันนี้คือบ่ฟังกูถึง
นี่ค่ะพี่น้องกลุ่มสุดท้ายค่ะสะดุ้งเอาผู้ใดเหลือไผอีกอยู่พุ่น เหลือสะดุ้งอีกผู้หนึ่งค่ะบ่รู้ว่าไผพุ่น อยู่ตรงโน้น
สาวกับปูหนูเนาค่ะ
ฮะ <laughs> อะไรนะ <laughs> อ๋อพี่น้อง
สาวปูหนูเนาเก็บหนูเนา
เจปูเนามาสั่นเพิ่นว่าเจปูเนาบ่ยอมแพ้เลยรุ่นหมู่เลยค่ะเอา ชมผลงานค่ะพี่น้องเอา สี่คนซอยกัน
เมียนปากเรียนกันเนาะ
ได้บ่ดอ ปาดโถ
ว่าหา
น่ะ
ปาดโถ
ตอนนั้นยังสิหามผู้เดียวอยู่
โอ้โห เออโอ้ <laughs> ผู้ชายตีลังกาก่อนผู้ถือ ทันบ่เนาะ ปาดพี่น้องหมานขนาดค่ะเพิ่นมานำกันเป็นทีมค่ะ มาด้วยกันเป็นทีม
หมานหมานเด้อหมานแห้ง
หมานหมาน
เอาเปิดดากมัน
หมานขนาด อันนี้ใหญ่กว่าอันนั้นอีกสาวเวียดนามที่เราของเจ้าตินี่ ปาดมังชมหนานี่ค่ะสาวเวียดนามค่ะได้บักหลายเลยค่ะโอ้สุดยอดเลยเก่งทั้งสวยและเก่งนะคะ สุดยอดเลย
อ่านั่งนั่งโชว์นะครับ
โอ้ยทำไมได้ปลานิลเยอะจังเลยอ่ะ เนาะได้เยอะมากเลยนะนี่ แต่ปลานิลหลายอยู่เด้ หลายก็ผู้นั่นอยู่ ก็เลยจะปลาจีน นี่นะคะสาวเวียดนามที่เราแซวกันอยู่ตอนครึ่งคลิปค่ะ โอ้ รอบที่เท่าใดนี่ของเจ้านี่ เราแห้งหลายอีหลีค่ะผู้ดีเราแบกเทละห้าสิบกิโลค่ะ เพื่อนสาวเวียดนามค่ะพี่น้องนี่
เอาอยู่
โอ้โห
ก่อนจังเอาอันน้ำคือจังเอาขึ้นมา เอาขึ้นก็จะมาเตียงเตียง
อืม
พันกิโลอยู่นะ
หมานหมานหมาน
ว่าบัดนี้จังเอาเขือมาเมียนซุ่มนี่สักวันมันหลาก
ราคาเกินบัตรด้วยนี่
แล้วบอกให้เสีย
นี่ค่ะพี่น้องครบแก่งหมดเลยค่ะเพิ่นมาน้ำกันค่ะ มาด้วยกันได้บักหลายเลย สิบ่วางสี่หาร้อยโลบ่ติอยู่นี่ รวมกันทั้งหมด หลายค่ะพี่น้อง
เราจะมีไปอยู่ อืม แล้วมี
โอ้โหนี่เห็นว่าปลานิ่นไหลอีหลี ปลาถั่วปลานิ่นมันมีแต่ตัวงามพี่น้องมึงเนี่ยค่ะ อลังการงานสร้างเลย ได้เยอะมาก
เฮ็ดลงไป ก็คือสิว่า อืม
นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นจะเอาปลาจีนขึ้นก้อนค่ะ เป็นแยกปลาเป็นประเภทปลานิ่นต่างหากค่ะปลาจีนต่างหาก กะที่เห็นเห็นก็จะมีปลาจีนปลาต่างประเทศแหละค่ะแล้วก็ปลานิ่น
ที่ออกไปปลาถุงน่ะ
ปลาดุกน้อยหนึ่ง
ที่ออกไปถุงง่าย
แล้วก็ปลาปลายี่สบบ่
จ้าไปยี่สุบน
ปลายี่สบปลานิ่นปลาจีนแหละค่ะสามยี่ห้อตามเห็นเนาะปลาคอก็บ่ค่อยมีปานใดเห็นหน่อย
พอมันพอค่าสะดุ้งมันตัวน้อยทีนี้
อืม มันตัวหน่อยมันเลยบ่ติดสะดุ้งเนาะ มันหลุด
ฮะ โอ้ยมัน
คุณพี่น้องยายเต็มอยู่แล้วปลาก็เป็นพันๆตัวพี่น้องที่เพิ่นได้วะนี่ ประมาณหนึ่งพันตัวได้นะคะเอาลงไปในถังแล้วก็มีค่ะ
ยังไม่ได้เอามาอีกอันหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง อีกอันหนึ่งอยู่ในน้ำค่ะ ป้าดพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นก็เห็นซะเด้อ บ่เคยมางานใหญ่ปานนี้เที่ยครั้งแรกค่ะ กำลังเริ่ม ออกจากงานปลาแล้วก็งานบุญบั้งไฟต่อเลย
บัตร สมชื่อบัตรทันจริงๆนะ
ค่ะ เพิ่นบอกว่าปลานิ่นนี่จะจะหลายกว่าหมู่เลย สมบูรณ์ค่ะ เอาพี่น้องเดี๋ยวสิ ไปนั่งจับปลาให้เบิ่งตัวใหญ่ส่ำใดค่ะ
เต็มแล้วว่า
เอาหักตัว แล้วสิเฮ็ดขาย
โอ้
ที่จะเอา
จับปลาเบิ่งให้ด้วยค่ะ
จ้า
ปลาพี่น้อง เฮ้ย
ปากเจ้าเด้อ
เรียกปลาเลยเนี่ย
จับตัวเงี้ยวๆอ่ะจะไปจับตัวหัวนั่น
ปลานิลมันไม่ตาย
เอาไปได้
เอายังไม่เหี่ยว
ปลาดุกไปละสัว
ว่าได้ปลาเด็ดเลย มันยังไม่เหี่ยวอีกเหรอ ตรงขะเหี่ยวหรือเปล่านั่นตรงขะเหี่ยวอยู่ เอ๊ะเดี๋ยวไล่นี่ เอา
ลุงไม่ใส่เอ่ย
อืม อันนี้เฮ้ยถุงอยู่ไหนถุงอยู่ในถุงน้ำตาลใช่ไหม
เต็มเลยพี่น้องเต็มเลยค่ะบ่เคยพอปลานิ่นหลายปลานิ่นจักเทียแต่เป็นตึกแหแถวบ้านบัตรสองร้อยอยู่นี่ได้สิบคนหมดแล้วค่ะอยู่นี่ ปลาตัวหลายอีหลีค่ะ มันมันมัน
ว้ายไปเลยที่ห้านี่
เอาเอา
จะไม่ติ่นแห้งแล้วหนู
เพิ่นอยากลงน้ำ
ดิ้นแห้งสิหญิง
หลายอีหลีค่ะ จำพ่อเพิ่นอยากมาเหรอผู้ใดที่บ่เคยมา
ติดสนุกค่ะ นี่ดิ
เพิ่นกำลังคัดแยกปลานิลปลาจีนแล้วก็ปลายี่สบเนาะค่ะพี่น้องคัดแยกออกจากกันเวลาขายจั่งขายง่ายค่ะ นี่เพิ่นมาซุปีว่าซั่นปีปีว่าหันกับปีนี้ปีใดได้หลายสุดค่ะ
ปีปีกายนี่มันเป็นปลานิ่นค่ะ
ปีกายได้หลายเนาะค่ะ เพราะว่าได้ยินคนเว้าว่าปีนี้ปลาน้อยว่าซั่น
ปีปีปีกายมันเป็นปลานิ่นครับ
โอ้ปีนี้คือมีปลาจีนด้วยกับปลายี่สบโอ้สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวใส่ถุงไว้โดดเนาะ
หมานขนาดค่ะ
อันนี้นะ อันนี้หน่อย ส่วนคือบ้านนั้นเขาไปบ้านยังบ้านนั้นแน่เนาะส่วนนี้
มันจาก
จาก
บ้านอนันต์เดอ
บ้านบ้านหนองโน่
มันน้องนุ่งก็อ้วน มันขาดก็อ้วน
เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดมาด้วยเด้อ
แม่นจะอันที่ยี่สิบแปดจะมา
เข้าไปสามคนรู้เกี่ยวไปใส่นะก็ใส่ถุงพลาสติกกันไว้นั่น
คลิปแต่ละคลิป
สันเทียนเอาเนาะ พี่เอาใส่ถุงพอ
มีซื้อแก๊งปะคะนี่ตั้งซื้อแก๊งให้เจ้าบ้านนะเพียง
อืมมันเก่งเลยค่ะ
บ่มีหยังค่ะคุณ
แก๊งนางฟ้าดีกว่า
นี่แน่ค่ะ ถ้าสูงเก่ง
<laughs> แก๊งนางฟ้านะคะ
ใส่ถุงก็
สาว สาวยังก่อลืมหรอ
ไกลไกลทางไปตลาดไม่ได้
ข่อยลืมหรอสาวยังก่อข่อยตั้งซื้อเจ้า
ไปตลาด
สาวยังก่อสาวเวียดนาม นี่ค่ะ โอ้หมานขนาดค่ะพี่น้อง ยังบ่หมดพี่น้องยังบ่หมดค่ะ มีอีกค่ะ แก๊งสาวเวียดนามนะคะ ปลาเพิ่นได้หลายอีหลีค่ะพี่น้อง สมราคาคุ้มค่าค่ะ เพิ่นมาเป็นทีมค่ะ เป็นทีมสะดุ้งนะคะ แก๊งนางฟ้าสะดุ้งค่ะ
ดีด้วย
แล้ว นะ
สุดยอดเลยค่ะ คุณนะ
ปลาคล้องทำไมงาม
เอาพี่น้อง แบกรอบที่เท่าใดหรอบุหมานขนาดค่ะ เอา
เออปลาคะ ปลา
หนึ่งสองสาม <laughs> โอ้ยเพิ่นนำอันนี้เป็นปลาจีนล้วนค่ะ มีปลานิ่นผสมหน่อยบ่มีอยู่ อืม
หาคุณมาได้อยี่บ่เฮ้ย
ขายสะพายสิ ที่โบราณ
นี่ค่ะพี่น้องของใหญ่ติสมาคือของแต่โอ้โห พี่น้อง โอ้ หลายคักหลายเนี่ย
หมานก็มูค่ะ สะดุ้งค่ะ สะดุ้งค่ะ สะดุ้งค่ะแม่
ปังปังอลังอลัง
แมน
อลังการอลังการงานสร้าง
ค่ะพี่น้องเบิ่งนะค่ะ
ใช้ถุง
เฮ็ดจั่งใดสิเอาไปได้บัดทีนี้
วันนี้ปีนี้ได้พันกิโลป่ะ
ลงไปเบิดละบ่
เป็นพันพู้นแล้วนี่
เป็นตัน
ไม่พันก็เหลือน้อยแล้วนี่
พอดีตัวห้าน้ำแข็ง
เออพอดี
สุดยอดเลยค่ะ
ถุงตายอีกกอบยางไปเอาอีหามึง คุณแม่ถุงใส่ปลา
ถุงแต่
เป็นได้อีกค่ะ อันนี้รอบสุดท้ายกำลังคัดออกระหว่างปลานิ่นกับปลาจีนค่ะพี่น้องกับปลายี่สกค่ะ
อืม
หลายคักหลายแหน่อีหลีค่ะพี่น้อง
ตายนี่
กรอบ
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อหนองต่อไปล่ะค่ะ ผู้ใดมีข่าวสารมีลงหนองใสแจ้ง ในเพจอร่อยลั่นทุ่งได้เลยเด้อค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ใส่